องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระธรรมวชิรเวทีณวัดดุสิดารามวรวิหาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรายุ อิศรางกูร ณ อยุธยา องคมนตรี เชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระธรรมวชิระเวทีศรีพิพัฒนโกศล โสพลภาวนานุสิทธิ์ ตรีปิฎกบัณฑิต มหาคณิตสร บวรสังฆาราม คามวาสี ณ วัดดุสิดารามวรวิหาร เขตบางกอกน้อย พระธรรมวชิระเวทีนามเดิมบุญศิลป์ขุนอุดม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ที่จังหวัดชุมพร บรรพชาเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด ณ วัดหงส์ปิยาราม จังหวัดชุมพร อุปสมบทในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ณ วัดดุสิดารามวรวิหาร เขตบางกอกน้อย สำเร็จปริญญาธรรม เก้า ประโยค ปริญญาดุษฎีบัณฑิตสาขาบาลีพระพุทธศาสนา จากมหาวิทยาลัยพาราณสีประเทศอินเดีย ปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาสวัดดุสิดารามวรวิหาร เจ้าคณะภาค สิบแปด รวมทั้งเป็นผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการ และวิทยากรประจำโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ของพระนิสิตมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโคตจังหวัดนครปฐม